ใจที่มันตายอยู่ทั้งเป็นเหมือนกับซากขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าถูกทำลายด้วยอำนาจของความโลภโกรธหลงตัณหาอุปาทานเนี่ยทุกวี่ทุกวัน แต่เราไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นธรรมะจึงมีความสำคัญต่อชีวิตเหมือนอากาศที่เราหายใจเป็นปัจจัยที่5ที่สำคัญต่อชีวิตที่ท่านจะเรียกว่าจะปลอบประโลมชีวิตนี้ให้มีความชุ่มชื่น เบิกบานสมกับคำว่าชีวิตที่เราพูดว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย สิ่งใดที่มีชีวิตสิ่งนั้นต้องมีความสดชื่นงอกงามใช่ไหมคะแต่ชีวิตของเราที่วิ่งวนเดินเหินกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย มีชีวิตกันหรือเปล่า นี่เราไม่เคยย้อนถามตัวเองบางชีวิตก็แสนจะแห้งแล้งเหี่ยวแห้งข้างในไม่เกรียมข้างในนั่นไม่ใช่มีชีวิตมันมีแต่ซากที่เดินได้ไปตามเหตุปัจจัยที่ยังไม่สิ้นลมยังไม่ล้มตึงมันก็ไป เพราะฉะนั้นธรรมะจึงมีความสำคัญต่อชีวิตไม่ผิดอะไรกับอากาศที่หายใจไม่ผิดอะไรกับน้ำที่ดื่ม ไม่ผิดอะไรกับอาหารที่เราต้องกินเพื่อบำรุงร่างกายธรรมะก็จะเป็นทั้งอากาศทั้งน้ำทั้งอาหารที่บำรุงจิตใจให้มีความเจริญงอกงามให้มีความเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงให้มีความเฉลียวฉลาดพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาที่แท้จริง และเมื่อใดที่จิตใจมีธรรมะได้อย่างนี้ถึงแม้จะไม่เต็มที่แต่จะมีมาเรื่อยทีละเล็กละน้อยผสมผสาน ฝึกอบรมไปจนกระทั่งฝังรากลงไปทีละเล็กละน้อย ชีวิตนั้นหรือจิตใจนั้นจะมีความหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน